สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะกันนะคะ ยืดกล้ามเนื้อทุกส่วนแก้อาการปวดเมื่อยนะคะ ทุกท่าได้รับประโยชน์ดีมากๆค่ะ ในท่าแรกเราก็อยู่ในท่าคลานท่าแมวนะคะ เราก็จะมายืดหลังยืดสะโพกนะคะ หมุนเอวกัน หายใจเข้าหายใจออก อยู่ในท่าสุนัขก้มหรือว่าดาวด็อกนั่นเอง ใครที่ไม่สามารถที่จะนะคะยืดนะคะน่องนะคะ หรือว่าส้นเท้าขึ้นแบบนี้ก็สามารถที่จะนะงอพับเข่าสลับกันไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยยืดกดนะคะ หัวไหล่ลงไปตามองลอดนะคะ ใต้หว่างขาไป ใครปวดมากๆสามารถนะคะ ยืดสลับเข่าแบบนี้ได้เลย ค้างไว้สักครู่นะ งอพับเข่าสลับกันไปนะคะ หายใจเข้าหายใจออกยกนะคะ ขาขึ้นศีรษะนะคะ มองตามนะคะลอดใต้รักแร้ไปนะคะ สลับกันอีกข้างนึงโหยืดได้ดีมากๆ ใครที่มีลำตัวแข็งแข็งรู้สึกตึงปวดมากๆนะคะ ทุกท่านะคะ เราจะรู้สึกว่าพลังงานความร้อนนะคะ ได้นะคะสูบฉีดเลือดได้ดีมากๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาอยู่ในท่าคลานนะคะ ยืดหลังยาวๆ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆวางนะคะ หน้าท้องลงไปยืดหลังยาวๆเสร็จแล้วเพชรก็จะหมุนนะคะ ไปทางซ้ายทางขวาหมุนเป็นวงกลมนั่นเองนะคะ ใครที่มีอาการปวดนะคะหลังนะคะปวดสะโพกปวดเอวปวดนะ เขาเรียกว่าปวดกล้ามเนื้อตรงบริเวณ สะบักนะคะโอ้โหท่านี้ดีมากๆค่ะ แต่ต้องนะคะหมุนเป็นวงกลมสลับกันไปนะคะหลายๆรอบเลยถ้ามีเวลานะคะ หายใจเข้ายืดนะคะสะบักขึ้นไป แล้วก็หมุนนะคะไปทางซ้ายขึ้น ไปทางขวา นะคะหย่อนหน้าท้องลงไป หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ ยืดขึ้นมา ยืดหลังยาวๆหายใจเข้าและหายใจ ออกค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้ายืดหลังยาวๆหายใจเข้าและหายใจออกนะคะ นั่งนะคะตั้งเข่าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอนลำตัวไปด้านหลัง เดี๋ยวเราจะนะยืดสลับกันนะคะ มือไปจับที่ฝ่าเท้าข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ยกแขนขึ้นอ้อมศีรษะไปด้านหลังตามองไปด้านหลังโอ้โห ยืดได้สุดยอดมากๆเลยค่ะ หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ สลับมือมาแตะที่ส้นเท้าอีกข้างหนึ่งยกแขนขึ้นเหนือศีรษะตามองไปด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้สักครู่ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ สลับกันไป หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก เป็นการค่อยๆยืดนะคะลำตัวแบบช้าๆนะคะ ใครมีเวลานะคะ 3-5 รอบ 5-10 รอบจะดีมากๆ ทำซ้ำๆกันจนนะคะ กล้ามเนื้อยืดยาวนะคะ รู้สึกสบายลำตัว หายปวดเมื่อยจริงๆค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก ยืดลำตัวกลับคืนมา ยืดหัวไหล่ด้านหน้านะคะ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ค่อยๆเอามือมาจับที่ส้นเท้าทั้งสองข้างนะ แล้วค่อยๆย่อนศีรษะตามองไปด้านหลังนะคะ ท่านี้ท่าอูฐนะคะ ยืดตรงบริเวณช่วงหน้าอกได้ดีมากๆ ใครที่มีตรงบริเวณช่วงหน้าอกติดขัดนะคะ ลดอาการปวดหลังนั่นเองนะคะ ท่านี้สามารถลดพุงได้ด้วยนะคะ หายใจเข้านะคะ ยกแขนข้างหนึ่งขึ้นไปด้านหลัง หายใจออก หายใจเข้าสลับมืออีกข้างหนึ่ง สลับแขนขึ้นไปอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้าและหายใจออก อยู่ในท่าอูฐนั่นเอง หายใจเข้าหายใจออก ค่อยๆยืดลำตัวกลับคืนมาแบบนี้ ต่อไปนะคะ นั่งนะคะ สะโพกทับส้นเท้านะคะ มือแบแล้วก็นิ้วโป้งนะคะ วางไว้ตรงกลางฝ่ามือนะคะกำฝ่ามือแบบนี้วางไว้ตรงบริเวณหน้าท้องของเราท่านี้จะเป็นการนวดกดบริเวณช่องท้องนะคะ ลดอาการท้องผูกนะคะ ประจำเดือนมาผิดปกตินะคะ แล้วก็นะคะบำบัดโรคกรดไหลย้อนนะคะ อาการปวดท้องปวดหลังนะคะ ตรงบริเวณฝ่ามือหรือว่ากำปั้นที่เราวางตรงบริเวณหน้าท้องนะคะ สามารถหมุนหมุนหมุนขยับได้นะคะ เราจะรู้สึกว่าดีมากๆ เป็นการนวดบริเวณช่องท้องค่ะ หายใจเข้าหายใจออกยืดลำตัวกลับคืนมา กำมือนะคะ แบและกำแบบนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้าหายใจออกยืดอกขึ้นค่อยๆโน้มลำตัวโน้มศีรษะให้ลงไปติดพื้น ถ้าใครยังไปไม่ถึงสามารถนะคะ ไม่ต้องติดพื้นได้นะคะทำเท่าที่จะทำได้นะคะ หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้สักครู่สำคัญ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกผ่อนคลาย หายใจเข้าหายใจออกยืดลำตัวกลับคืนมา ต่อไปนะคะ ยังนั่งอยู่ท่าเดิมมือประสานกัน ดึงไปด้านหลังก้มศีรษะติดพื้นหน้าผากติดพื้น นะคะท่านี้นะยืดบริเวณหน้าแขนได้ดีมากๆเห็นไหมคะเพชรจะขยับไปทางซ้ายขยับไปทางขวานะคะ เป็นการยืดช้าๆนะคะใครที่ปวดตรงบริเวณนะคะหน้าแขนนะคะช่วงหน้าแขนนี่ปวดตึงมากเลยนะคะเนี่ยท่านี้ช่วยได้ดีมากๆเลย ดึงยืดแขนไปยาวๆเห็นไหมคะสลับกันไปด้านซ้ายด้านขวา หายใจเข้าหายใจออกดึงไป ค้างไว้สักครู่ ดึงไป ค้างไว้จนกว่าอาการปวดเมื่อยนั้นหายไปเลยนะคะหายใจเข้าและหายใจออกนะคะค่อยๆยืดลำตัวกลับคืนมา หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปนะคะวาดมือทั้งสองมาด้านหลังหรือว่าด้านข้างนะคะ เป็นการยืดบิดลำตัวนะคะแก้อาการปวดเอวนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกตามองไปด้านหลัง หายใจเข้าและหายใจออกต่อไปนะคะยืดขาข้างขวาไปด้านหน้านะคะ เข่าข้างซ้ายยังพับอยู่มือทั้งสองประสานกันมาคล้องที่ฝ่าเท้าข้างขวา ค่อยๆขยับนะคะข้างลำตัวขยับหัวไหล่แบบนี้นะคะเราค่อยๆวางหน้าผากติดกับหัวเข่านั่นเองนะคะ โหยืดนะคะแก้อาการปวดน่องนะคะ ค่อยๆเอามือมานวดตรงบริเวณฝ่าเท้าถ้าเรารู้สึกว่าฝ่าเท้านะคะเส้นตรงหน้าแข้งนะคะ ยึดตึงมากๆหายใจเข้าหายใจค้างไว้สักครู่ เอามือไต่ขึ้นมาหายใจเข้าและหายใจออก แล้วต่อไปเราก็จะสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะ เหยียดขาข้างซ้ายไป มือทั้งสองมาประสานกันนะคะมาโอบไว้ตรงบริเวณฝ่าเท้าข้างขวาโน้มศีรษะให้ติดกับเข่า ค่อยๆงอพับศอกนะคะเราจะรู้สึกเลยนะคะว่าตึงมากๆนะ อดทนไว้นะคะ เรากำลังยืดกล้ามเนื้อช้าๆ หายใจเข้าและหายใจออก ค้างไว้ หายใจเข้าและหายใจออกค่อยๆเดินมือมา ต่อไปนะคะ เท้าทั้งสองยืดไปด้านหน้า ยืดออก ค่อยๆกดฝ่าเท้าลงไป มือทั้งสองประสานกันยืดไปยาวๆด้านหลัง แล้วเสร็จแล้วก็เอามือทั้งสองนะคะ มาโอบที่ฝ่าเท้าทั้งสองข้างนะคะ เราจะใช้กำลังนะคะ ของมือทั้งสองยืดตรงบริเวณสะบักหรือว่าแขนของเราได้ยาวไปอีกนะคะ ค่อยๆโน้มลำตัวโน้มศีรษะลงไปให้ติดกับหน้าแข้งนะคะ ถ้ายังไม่ได้ค่อยๆนะคะ เอียงลำตัวไปด้านซ้าย เอียงลำตัวไปด้านขวา แล้วค่อยๆยืดลำตัวจนกว่าหน้าผากของเราจะติดกับหน้าแข้งหรือเข่านะคะ ถ้าใครมีอาการตึงมากๆนะคะ สามารถที่จะค่อยๆยืดไปนะคะ ยังไม่ถึงก็นะคะ กลับคืนมาใหม่แล้วก็ยืดต่อนะคะ จนนะคะ เรารู้สึกว่ากล้ามเนื้อของเรานะคะ ได้ยืดหยุ่นหน้าผากติดกับเข่า ก็ถือว่าเราทำได้นะคะ โยคะต้องมีความอดทนนิดนึงนะคะ ถ้าทำใหม่ๆก็จะปวดและตึงมากนะคะ หลังจากนั้นเราได้ฝึกเป็นประจำนะคะ กล้ามเนื้อของเราก็จะได้ยืดไปโดยอัตโนมัติค่ะ ค่อยๆขยับลำตัวไปทางซ้ายทางขวาเพื่อให้กล้ามเนื้อค่อยๆยืดหยุ่นยาวๆ ศีรษะติดกับเข่าไว้ ดึงสะบักขึ้นมาขยับสะบัก หายใจเข้าและหายใจออกวางศีรษะลงไปค้างไว้ได้นานเท่าไหร่ก็ได้ยิ่งนานยิ่งดีค่ะ หายใจเข้า และหายใจออกตามองตรงไปยกศีรษะขึ้นมา แบบนี้นะคะ ตามองเอียงไปทางซ้ายทางขวา หายใจเข้าและหายใจออก กดฝ่าเท้าเข้ามาในลำตัว หายใจเข้าและหายใจออก ค่อยๆวาดมือทั้งสองมาด้านข้าง หายใจเข้าหายใจออก โอ้ยืดสะบักยืดหลังยืดเอว ค่อยๆวางศีรษะติดกับพื้นนะคะ ฝ่าเท้าสามารถเกี่ยวกันได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หายใจเข้าหายใจออก วาดมือกลับไป หายใจเข้าหายใจออก ค่อยนะคะ ก้มศีรษะลงไปติดพื้นนะคะ เราจะได้ยืดตรงบริเวณนะคะสะบักหรือแขนด้านหน้านะคะ ยืดบิดเอวนะคะ โอ้ท่านี้ดีมากๆนะคะ อย่าลืมฝึกเป็นประจำทุกวันนะ ต่อไปนะคะยังนั่งท่าเดิมอยู่แต่เอามือมาประสานกันวางไว้ด้านหลัง ยืดอกขึ้นแบบนี้เห็นไหมคะหายใจเข้าหายใจออกนะคะค่อยๆวางศีรษะติดกับในแข้งมือทั้งสองที่ประสานกันยืดให้ไปได้ไกลที่สุดนะคะโอ้โหได้ทั้งหมดเลยทั้งขาทั้งน่องทั้งเอวทั้งแขนหายใจเข้าหายใจออกโอ้โหสุดยอดมากหายใจเข้าและหายใจออกยืดอีกรอบหายใจเข้าและหายใจออกค่ะยืดลำตัวกลับคืนมาต่อไปนะคะให้นำขานะคะข้ามนะคะขาที่เหยียดไปนะคะตั้งเข่าขึ้นนะคะแล้วก็เอาศอกข้างขวานะคะมาเกี่ยวหรือว่าดันนะคะเข่าไปไกลๆนะคะแล้วก็ค่อยบิดลำตัวตามองไปด้านหลังนะคะถ้าไปได้ลึกอีกนะคะเอาแขนนะหรือว่าศอกนะคะมาตะลอดนะคะมารอดใต้หว่างขาแล้วก็ไปเกี่ยวหรือว่าไปจับกับแขนอีกข้างหนึ่งนะคะเป็นท่าที่นะคะดีมากๆในการบิดนะคะเอวแก้ปวดเมื่อยแล้วก็นะคะยืดสลักเพชรได้ด้วยนะคะเพื่อนๆลองฝึกกันดูนะคะท่านี้ดีมากๆนะคะเห็นเพชรขยับไหมคะขยับสะบักไปด้วยจะได้ยืดสะบักด้วยนะคะเสร็จแล้วนะคะก็สลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะนำนะคะขาข้างขวานะคะอ้อมนะคะพาดมานะคะด้านข้างนะคะแล้วก็ใช้นะคะศอกข้างซ้ายเกี่ยวดันนะคะศอกเข่านะคะให้มาไกลๆนิดนึงแล้วก็เอามือนะคะสอดใต้วางขาหรือว่าใต้เข่าแล้วก็นะเอามาจับนะคะมาเกี่ยวกันอีกข้างหนึ่งนะคะเป็นการบิดยืดนะคะลำตัวสะบักนะคะแล้วก็สลักเพชรสะโพกเอวได้ดีมากๆท่านี้นะคะค้างไว้นานๆจะดีมากๆค่ะหายใจเข้าและหายใจออกนั่งตัวตรงเสร็จแล้วนะคะเอามือนะข้างขวามาจับที่ฝ่าเท้านะคะแล้วก็ดึงให้เฉียงไปนะคะด้านข้างเลยนะคะไกลๆเลยนะคะจะยืดนะคะขานะคะด้านข้างได้ดีมากๆเลยนะคะโหเห็นไหมตรงบริเวณตรงนะคะหน้าแข้งนะคะจะดีมากยืดไปถึงนะสลักเพชรหรือสะโพกเลยนะคะแล้วก็มืออีกข้างนึงก็กางชี้ไปด้านหลังนะคะ นะคะ แล้วก็นะคะเอามือมาสอดไว้ข้างหลังนะคะ บีดยาวๆนะไปให้ได้ไกลที่สุดนะคะ จะรู้สึกว่าปวดมากๆอดทนนะคะ ตามองไปด้านหลัง แล้วก็นะเอามือประสานกันคล้องโอบที่ฝ่าเท้าดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาหายใจเข้าหายใจออก โหยืดนะคะท่านี้นะดีสุดยอดเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะเป็นการยืดขายืดสะโพกนะคะอ่ะโอ้โห ปวดมากๆนะคะอดทนอดทนหายใจเข้าหายใจออกหลังตรงมือทั้งสอง นะดึงหรือว่าดันขาให้มาติดกับลำตัวให้มากที่สุด ถ้าใครรู้สึกปวดนะคะค่อยๆนะผ่อนลงนะคะผ่อนเท้าผ่อนขาลงเอาอีกนะคะหายใจเข้าหายใจออก โหยืดน่องยืดขาได้สุดยอดมากนะคะแล้วก็เอาฝ่าเท้านะคะดึงนะคะมือที่ประสานกันไปไกลๆก็จะได้ยืดสะบักได้อีกนะคะ นะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยวางฝ่าเท้าลงไป เดี๋ยวเราจะสลับกันอีกข้างหนึ่งเอามือข้างซ้ายมาจับที่ฝ่าเท้าข้างขวาแล้วค่อยๆดึงให้เฉียงมา45องศานะคะแล้วก็แขนขวายืดไปด้านหลังตามองไปด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้เอามืออ้อมมาจับแตะที่นะคะหน้าขาหายใจเข้าหายใจออก ค้างไว้หายใจเข้าหายใจออกมือประสานกันโอบที่ฝ่าเท้า ค่อยๆดึงขาให้มานะแนบชิดกับศีรษะนะคะโหรู้สึกติดนะคะข้างขวา ติดอยู่ หายใจเข้าและหายใจออก ใช้ ขาข้างขวามากนะคะ หายใจเข้าหายใจออก ยืดกลับไปใหม่ยังตึงอยู่ หายใจเข้าและหายใจออกมีสมาธินะคะ หายใจเข้าหายใจออก ผ่อน ลงไป อีกรอบนะคะหายใจเข้าและหายใจออกนะคะเห็นไหมคะตึงแล้วนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกใครมีเวลาสามารถฝึกหลายๆครั้งนะคะกล้ามเนื้อก็จะยืดยาวนะคะก็ทำให้เราได้ฝึกได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ยึดตึงเห็นไหมตึงแล้วหายใจเข้าและหายใจออกนะคะตั้งฉากเลยทีเดียว หายใจเข้าและหายใจออก อ๋อสบายสุดๆเลย หายใจเข้า หายใจออก อีกรอบนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก เอาฝ่าเท้านะคะ ดึงมือทั้งสองข้างไปไกลๆนะคะ ยืดสะบักนะคะ อีกรอบหนึ่งหายใจเข้าและหายใจออกโอ้ หายใจเข้าและหายใจออกนะแล้วค่อยๆนะคะนะเดินมือมาด้านข้างเฉียง 45 องศานะคะ เป็นการยืดตรงบริเวณลำตัว แล้วก็เอวด้านล่าง หายใจเข้าหายใจออก เดี๋ยวเราจะสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะ หายใจเข้าและหายใจออก ดึงลำตัวกลับมา ต่อไปนะคะงอนะคะภาพเข่านะคะ สะโพกทับส้นเท้านะคะ เดินมือไปด้านหลังให้ไกลๆ หายใจเข้าหายใจออกนะคะ ยืดไปต่อไปนะคะพับศอกลงมานะคะ เดี๋ยวเราจะนอนลงไปนะคะ ถ้าใครทำได้แค่นี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครที่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ก็นอนลงไปนะคะ แล้วค่อยๆโยกเข่าขึ้นมาเป็นการยืดนะคะ ข้อเท้าใครที่นะคะรู้สึกปวดตึงๆข้อเท้านะคะ ทำท่านี้ได้เลย หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออกนะคะ รู้สึกว่าตรงบริเวณข้อเท้าหรือว่าหน้าแข้งตึงมากแล้วก็ปวดหน่วงๆ ก็โยกเข่าทั้งสองขึ้นมาแบบนี้ มือประสานกันยืดไปนะคะเหนือศีรษะนะแล้วค่อยๆนะคะ เหมือนเรารู้สึกว่าเรากำลังจะกดนะคะสะดือลงไปและให้หลังนะคะลงไปต่ำๆเลย จะดีมากๆค่ะ หายใจเข้าและหายใจออก เสร็จแล้วนะคะให้นะเอา งอพับ เข่าแล้วก็นะวางข้อเท้าลงไปบนหน้าขาข้างขวาที่พับอยู่ค่อยๆนะคะนวดเลื่อนฝ่าเท้าลงไปนะคะนวดตรงฝ่าเท้าแล้วก็นะคะกลับมาใหม่นะคะ เป็นการยืดและนวด ได้ดีมากๆนะคะ แก้อาการหรือว่าปวดตึงตรงบริเวณนะคะขาหน้าด้านบน เดี๋ยวเราจะสลับกันอีกข้างหนึ่ง วางฝ่าเท้านะคะ ข้างขวาลงไปนะค่อยๆเลื่อนลงไปเหมือนกดนวดนะคะ โอ้ยตึงมากๆเลยนะคะ แต่ได้ผลยอดเยี่ยมเนาะ ทำช้าๆเอาหายใจเข้าและหายใจออก หลังติดพื้นนะ อย่าให้หลังลอยนะ หายใจเข้าและหายใจออก อีกรอบหนึ่งนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกมือประสานกันยืดไป ค้างไว้สักครู่ จนกว่าเรารู้สึกสบาย นอนลงไป หายใจเข้าและหายใจออก ต่อไปนะคะ ตั้งเข่าขวาขึ้นมา นำขาซ้ายพาดที่เข่าขวา เอามือขวากดเข่าลงไป มือซ้ายวาดมาด้านหลังตา มองตามมือซ้ายไป เราจะได้ยืดตรงบริเวณสลักเพชรแล้วก็หลังล่างนะคะ โอ้ ท่านี้นะคะ สุดยอดมากๆเช่นกันนะคะ ใครที่มีอาการปวดหลังนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกจะสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะ มือข้างซ้ายกดเข่ามานะคะ ด้านหลังให้มากที่สุด แล้วก็ค่อยบิดลำตัวตามองตามมือไป เป็นท่าบิดที่ดีมากๆในการนวดบิดตรงบริเวณช่องท้องนะคะ ใครปวดหลังปวดเอว หายใจเข้าและหายใจออก แล้วยกขาทั้งสองขึ้นมา มือนะคะ จับที่นิ้วโป้งเท้าของเราหรือว่าข้อเท้านะ หายใจเข้าหายใจออกออกกดนะคะ ฝ่าเท้าลงไปติดพื้น มือทั้งสองกอดขาไว้ แล้วเราค่อยๆเลื่อนสะโพกให้ลงมาต่ำมากๆนะคะ ก็จะได้ยืดไปอีกนะคะ ของขาและน่องสะโพกด้วยเห็นไหมคะ หายใจเข้าหายใจออกเห็นไหมค่อยๆวางลดสะโพกมา กดลงไปกดขาทั้งสองข้าง แนบลำตัว แบบนี้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ค้างไว้นานเท่าไหร่ก็ได้ จนกว่าเรานะคะ จะรู้สึกผ่อนคลายและไม่ปวดแล้วนะคะ ถ้าใครปวดนะ สามารถผ่อนแล้วก็กลับมาท่าเดิม แล้วก็ฝึกอีกรอบจนชิน แล้วก็หายปวดทันทีเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เอามือมานะคะ แตะที่ส้นเท้าแล้วก็เปิดฉีกขาไป งอพับเข่า นี่เห็นไหมคะ โห จะได้ทั้งหมดตรงบริเวณแฮมสตริงหรือว่าน่องด้านบนนะคะ อ๋อ สุดยอดเลย ขยับซ้ายขยับขวานะคะ กดเข่าลงไป ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ หายใจเข้าและหายใจออก หายใจเข้าและหายใจออก ค่อยๆวางขาลงไป เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะผ่อนคลาย หายใจเข้าและหายใจออก มีสมาธิ ค่อยๆหันศีรษะมาทางซ้าย หันศีรษะไปทางขวา เป็นการยืดนะคะ ขยับนะคะ คอบ่าไหล่ แล้วก็ค่อยกดนะคะ พุงลงไปนะคะ กดหน้าท้องลงไปนะคะ หายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลาย ความรู้สึกสบาย มีความรู้สึกนะคะ ตั้งแต่นะคะ ฝ่าเท้าขึ้นมาถึงเข่า ขึ้นมาถึงขา ถึงท้อง เราได้ฝึกโยคะกันไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราฝึกไปแล้ว เราก็ทำการผ่อนคลาย ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณค่ะ